วันนี้เราจะมาทำ ที่ดูสุริยุปราคา เตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไป ที่นิวแฮมเชียร์กัน ตอนนี้เราอยู่บอสตัน ที่บอสตันนะมองไม่เห็น ต้องขึ้นไปทางเหนือของอเมริกาอีกประมาณ 3 ชั่วโมงถึงจะเห็น วิธีทำก็คือ นี่เราใช้กล่อง อันนี้คือกล่องซีเรียล ด้านเนี้ยเราก็ต้องหุ้มให้สนิทเพื่อไม่ให้แสงเข้า ด้านในสุดเนี่ยเราต้องเอากระดาษขาว แปะไว้ รู้สึกจะเคยทำมาแล้วเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอะเคยทำมาแล้วเพราะว่าเคยเกิดขึ้นที่บอสตันครั้งหนึ่งเหมือนกัน แต่อันนั้นไม่เต็มดวง อันนี้ต้องทากาวก่อนแล้วมันก็จะเหลือรูตรงนี้ อันนี้รูไว้ดู อันนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้ฟอยล์มาปิดไว้แล้วก็เจาะรูเล็กๆรูหนึ่งโอเค ทีนี้เราก็ได้แผ่นฟอยล์นี่ นะเอามาปิดตรงนี้นี่
และการตกแต่งให้สวยงาม นำมาใช้ได้ทุกอย่างเพื่อสร้างผลงาน
นี่เข็มมองไม่เห็น <laughs> นี่เข็มหมุด เจาะรูก่อนเจาะหนึ่งรูเล็กๆตรงนี้ เดี๋ยวไปลองละ นี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ เราส่องทางด้านนี้นี่ทางด้านที่ฟอยล์อยู่ด้านบนนี่เห็นไหม ส่องไปหาพระอาทิตย์อย่างนี้ แล้วเราก็มองลงไปข้างล่าง โอ้เห็นจริงด้วย เดี๋ยวก่อนอยากให้กล้องเห็นด้วยนะเดี๋ยวนะลองดูนี่ รูเข็มอยู่นี่มองเห็นปะ แล้วนี่ที่ส่องดูอันนี้เข้าไปดู นี่เห็นไหมเดี๋ยวนะพยายามจะให้มันโฟกัสมันไม่โฟกัส นี่ประมาณนี้ กล้องก็พร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วถ้าไม่ได้ดูครั้งนี้นะครั้งต่อไป อีก47ปีจะเกิดที่เมืองไทย ที่ประจวบคีรีขันธ์ สุริยุปราคาเคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อปีพ.ศ. 2411 ในครั้งนั้นรัชกาลที่ 4 ได้เสด็จไปทอดพระเนตรที่หมู่บ้านว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่หลังจากที่ท่านได้เสด็จกลับมาที่กรุงเทพท่านก็ติดไข้ป่าและสวรรคตในเดือนนั้นเอง อรุณสวัสดิ์วันนี้เป็นวันที่ 8 เมษายน 2567 วันนี้เป็นวันที่จะเกิดสุริยุปราคาที่อเมริกา สุริยุปราคาที่เกิดวันที่ 8 เมษายน ปี 24 นี้ ดวงจันทร์จะบังดวงอาทิตย์เต็มดวง เป็นแนวเฉียงทำให้มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย ตั้งแต่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา จนไปถึงตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา จะผ่านทั้งหมด 13 รัฐ แล้วบริเวณใกล้เคียงกับเส้นที่พาดผ่าน ก็สามารถเห็นเงาบางส่วนของดวงจันทร์ได้เหมือนกันแต่เราอยากไปเห็นดวงอาทิตย์ที่มันมืดทั้งดวงเลยต้องเดินทางเพื่อไปดูตรงจุดนั้น ตอนนี้เราจะนั่งรถไฟ ไปประมาณชั่วโมง 45 เพื่อไปเจอกับรุ่นน้อง เขาจะมารับที่สถานีแล้วขับรถต่อไปอีกประมาณเกือบ3 ชั่วโมงอ่ะ วันนี้พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนี่นะ แต่เดี๋ยวพระอาทิตย์จะถูกบดบังด้วยดวงจันทร์ตอนบ่าย 3โอเค เดี๋ยวจะเดินไปสถานีรถไฟก่อน เดินมาถึงสถานีแล้ว
Enter or exit the gates at the station. If you need assistance at the gates, please see a staff member in an orange vest. Thank you for riding commuter rail.
นี่มาถึงแล้วสถานีรถไฟ แต่เราเหลือเวลาเยอะมากเลย เดี๋ยวนั่งรอก่อน นี่ Amtrak ของเรา 8:50 ไปบรุนวิก เลขที่ 681 on time ตรงเวลา วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทางไปด้วยคือน้องพิมพ์ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาต้น เพื่อนั่งรถต่อไปยังชื่ออะไรนะ
White Mountain
White Mountain เราจะไปดูสุริยุปราคาที่นั่นกันเนาะตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถไฟแล้ว ตอนนี้มันหน้าหนาว ต้นไม้ไม่สวยเลย มีแต่กิ่งก้านไม่มีใบ ยกเว้นต้นสนจะมีใบหน่อย
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ
วันนี้รถไฟน่าจะ delay นะ
จริงๆแล้วเราต้องถึง 10:25 ดูซิว่าเราจะถึงกี่โมง ถ้ามัน delay
ใช่หนูว่ามัน delay
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เตรียมตัวลงจะถึงแล้ว นี่เราเจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พี่เจอเราครั้งสุดท้ายตอนที่ไปจำได้ไหมไปไอ้นี่ปิกนิก เราไปปิกนิกกันไง2 ปี 3 ปีแล้วนะ น่าจะอย่างนั้นนะ ไม่น่าเชื่อเนาะเวลาผ่านไปไวสุดๆถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปเย้ถึงแล้ว ต้นสีมณีเด้ง หวังว่ารถคงจะไม่ติดนะ
แม้สิ้นหวังตั้งใจทำแต่กรรมดี รู้ตัวว่าชั่วชีวิตจะมีแต่ความสิ้นหวัง
เราจะไปทันหรือเปล่า
ดีนะฉี่มาแล้ว
สุดยอด
เติมน้ำมันมาใช่ไหมคะพี่ต้น
เติมมาครับตอนนี้เราขับบนไฮเวย์ด้วยความเร็ว 9 ไมล์ต่อชั่วโมง 8 ไมล์ต่อชั่วโมง 7 ไมล์ต่อชั่วโมง กินข้าวบนถนนไฮเวย์ เพราะว่ารถไปไม่ได้แล้ว ติดแงกแล้วตอนนี้
เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ดูเต็มดวง
กุมขมับเลยเนี่ย ว่าจะได้เห็นไหมเนี่ย อุตส่าห์มาตั้งไกล อายคนบอสตันเลยนะเนี่ย คนบอสตันบอกว่า อุ้ย
ชิวๆนะ
เยาะเย้ยเลยอะที่เราอยากเห็นนี่คือเราเห็นมันมืด <laughs> เราเห็นกลางวันมันมืดไง แต่ที่บอสตันมันไม่มืดไง อะไรเอ่ยแดงไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> แดงไปเรื่อยๆปริมาณของรถเยอะมาก
รถติดแต่แค่มีเธออยู่ข้างกายเพียงแค่จับและกุมมือไปปล่อยใจไปบนถนนที่ที่มีแต่เราสองคน
ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้แล้วรถติดตอนนี้วิ่งฉิวเลย
อ๋อ
ความฝันเป็นจริงแล้วตอนนี้เราจะได้ดูแล้ว มองไม่เห็นนะไม่ใช่มองเห็นมืดสนิทมืดสนิทเนี่ยใช่แล้วแสดงว่าถูกต้องเอาลองใส่ขับรถดู
อุ๊ย
ลองเปิดไฟฉายมือถือแล้วก็ส่องแบบนี้
ปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง
ใส่
เอาเร็วๆใส่แว่นสิใส่แว่นสิ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไอ้คนนี้ยังไม่ใส่อ่ะคนนี้ไม่ใส่เอามองตรงนี้นะ
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
แต่แบบว่าเหมือนคนตาบอด
ตรงไหนมองตรงไหนก่อน
มาตรงไหน
นะ
มองตรงไหน
เหมือนคนตาบอด
แกล้งว่ามองเห็นแล้วกันนึกออกว่าประมาณนั้นอ่ะพอแล้ว มองไม่เห็น
ดีนะที่มาเจอตรงนี้
นี่จะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ โห โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วดู มันหายไปเยอะแล้วนะเนี่ย
ก็เหลือเหมือนมืดอยู่นะ
หายไปเยอะแล้วล่ะ ว้าว นี่เอากระดาษมาเจาะรูให้เป็นกลมๆเนอะเงามันออกมาเป็นแบบ
ไม่กลม
เป็นไม่กลมแล้วเป็นเสี้ยวแล้ว
ที่ลองเอาดูเข้าใกล้กว่านี้มันจะเห็น
ไม่ใกล้มันจะกลม
อ๋อใกล้ไม่เห็นนะ เออต้องเป็นอย่างนั้นเนาะ
ยิ่งไกลยิ่งชัดมันเหมือนดวงจันทร์นะเนอะ เออสวยดีการทดลองสำเร็จสำลิดผล
จริง
ไปถึงไหนละ
3 โมง 3 นาทีแล้วไง
ดูสิ ถึงไหนละ โห
ไปไกลแล้วเหรอ
แบบ เกินครึ่งแล้วอะตอนเนี้ย เกินครึ่งแล้ว บรรยากาศโคตรแปลกเลยอะมืดมากอะ มันมืด แปลกๆเลยแปลกเลยแปลกจริงๆ ว้าว เหลืออีกหน่อยเดียวแล้ว หน่อยเดียวหน่อยเดียว นี่แทบจะหมดดวงแล้วนะแต่ว่าในนี้มันยังเป็นกลมอยู่เลยอะ จริงๆมันแทบจะหมดดวงอยู่แล้ว โอ้ยมืดมากมืดมาก
ว้าว
โอ้คนบีบแตรแล้วคนบีบแตรแล้ว ว้าว ไม่เห็นอะไรแล้วมืดแล้วมืดมาก วู้วู้วู้
อุ้ยมันเหลือนิดเดียวสวยมาก
อุ้ยสวยนี่ขอบดูขอบฟ้าดูขอบฟ้าเห็นขอบฟ้าไหม
เห็นขอบฟ้า
อุ้ย
ขอบฟ้าสวยมาก โอ้ยขอบฟ้าสวยมาก
จะมืดแล้วจะมืดแล้ว
โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ยดูขอบฟ้าก่อนสวยมาก
มืดแล้วมืดแล้วโอ้เห็นดาวด้วยเห็นดาว
ไหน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 
มีดาวอยู่ดวงหนึ่ง
เออเห็นดาวแล้วเห็นดาวแล้วเห็นดาวแล้วโหอีกนิดเดียวแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ว้าวสวยเหลือเกิน เดี๋ยวเราสามารถจะถอดแว่นได้แล้วใช่ไหมแต่ยังเนาะ
อุ้ยมืดมาก
ยังยังยัง
เมื่อไหร่ล่ะ
ว้าว so nice
โอ้ย
ว้าว
ว้า
มืดอีกนิดเดียวอีก
ว
โอ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
นิดเดียวอีกนิดเดียว
ว้า
โอ้ว้าวพี่อู๊ด
ว
ได้ยังดูยังยังโอ้โหอุ้ย้
โอ
เฮ้ยมันออกแล้วโอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้นยังไม่ได้ยังไม่ได้
จริง โอ
ยังดูไม่ได้
้
พี่โอ๊ต
ได้แล้วเหรอได้แล้วยัง
ได้แล้วถ่ายรูป้ได้
ได้แล ว โอ้ยสวยมา
สวยมาก
ก
โอ้ my god
ว้า ว
สวยมากโอ้เห็นดาวด้วยเห็นดาว
ไหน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 
โอ้ my god เห็นดาว
มีดาวอยู่ดวงหนึ่ง
เออเห็นดาวแล้วเห็นดาวแล้วเห็นดาวแล้ว
จริง
โอ้
ว้าว
ว้าวพี่อู๊ด
ยังดูไม่ได้
โอ้ยสวยมา
สวยมาก
ก สวยมากว้าว
โอ้ my god แต่แบบกล้องจับไม่ได้อ่ะต้องจับได้เต็มภาพ
แต่กล้องจับไม่ได้อ่ะ
ต้องจับไม่ได้
โอ้ my god
สวยมาก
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 โอ้ว้าว
โอ้ยสวยมาก
เฮ้ยมีแบบ มีเครื่องบินบินด้วย
เฮ้ยมันสว่างอีกแล้วอ่ะ
มันยังไม่มิดมันยังไม่มิด
ก็พี่ยังว่าอยู่
อ๋อมันเหมือนมันแบบ
มันสว่างแล้วว่ะ
มันกำลังออก
เฮ้ยไม่ใช่3 นาทีแล้วแสดงว่าเราอยู่มุมเกินไปแล้วล่ะ
เราอยู่ขอบเราไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ว้ายเสียดายจังเลยมันไม่3 นาทีนี่ไม่ถึงนาทีเลยออกแล้วใช่ไหม
มันเริ่มแบบ
ไม่นะมันยังไม่
ออกแล้ว
แต่เมื่อกี้นี้สวยมาก
แต่เราก็ พี่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้คือแบบสวยมาก
พี่ไม่เห็นไม่ทันไม่ทัน สว่างแล้ว
จบละ
โอ้ยเราอยู่แค่
อันนี้จบแล้ว
เราไม่ถึงนาทีเลยเนาะ
จบแล้วอันเนี้ยใช่ไม่ถึงนาทีเลย
ใช่ป่ะ เออไม่ถึงนาทีเลย
ไม่กี่วิด้วยซ้ำผมว่า
ใช่ โอ้เราอยู่เป็นวิเลยจะบอกให้เสียดายจังเลยอ่ะ เสียดายเนาะ
โอ้ไม่ได้ถ่ายรูปตอนมืดเมื่อกี้เลยอ่ะ
เสียดายเสียดาย
ไฮ
ที่เห็นนะ
ไม่แต่ก็
โอ้ยสวยจังเลยสวยสวย
ฟูลี่อยู่นะ สวยแต่ว่าถ้ากล้องอ่ะมันได้แค่นี้ไง
โอ้ยสวยส่งมาด้วยส่งมาด้วย เสียดายจังเลยเนาะ
มองด้วยตาเปล่าเรายังเห็นดาวอยู่เลยอะ
เสียดายที่แบบ
ดาวอะไรเจอ
ออกแล้วอ่ะแต่สนุกดีนะ
ตื่นเต้นอ่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
แต่เสี้ยววิจริงๆ
สุดยอด โอ้บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีโคตรๆนะ โอเคภารกิจเสร็จสิ้นแล้วโอ้เก็บกล้องเก็บกล้อง
ตอนมาถึงบ้านหากล้องไม่เจอตัวหนึ่งไม่รู้หายไปไหน หาอยู่ตั้งนาน เลยมาเช็คที่คลิปที่เราถ่าย ก็เลยเห็นว่ากล้องมันหล่นเศร้าเลย แต่โชคดีที่ว่ากล้องตัวนี้ไม่ได้ใช้ถ่ายอะไรเลย ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีคลิปมาตัดต่อให้ดูได้ ฟาดเคราะห์ไปในวันสุริยุปราคา
เรียบร้อยแล้วภารกิจเสร็จสิ้น เราเห็นไม่ถึง แบบ 15 วินาทีได้มั้ง จริงๆแล้วอ่ะมันต้องใช้เราจะสามารถดูไอ้ที่มันมืดได้ 3 นาที ถ้าอยู่ตรงกลาง แต่นี่เราอยู่ขอบของมันเราดูได้แค่แป๊บเดียวจริงๆเลย เร็วมาก นี่ตอนนี้เรามาหยุดพักที่ดังกินเมืองเบอร์ลินโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในดังกิน อ๋อนี่เขามี Eclipse โดนัทขายด้วย โอ้ยไง นี่เขามี Eclipse โดนัทขายด้วย เดี๋ยวต้องซื้อเป็นที่ระลึก นี่ได้มาแล้ว Eclipse โดนัทเดี๋ยวจะมาลองดูว่ารสชาติเป็นไง <laughs> คงธรรมดาเราไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ว่า gimmick gimmick นี่อยู่หน้าดังกินแล้วลืมใช้นี่ อุตส่าห์ทำมา เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเป็นไง เออ เห็นจริงๆด้วยอ่ะ เจ๋งอ่ะ นี่ที่ระลึกจากวันสุริยุปราคา ไม่ได้มีบ่อยๆนะ มันทำครั้งเดียวอ่ะ จะทำอีกทีก็กี่ปีอ่ะ อีก 30 ปี 40 ปีไหมอะไอ้ลูกใหญ่ๆเนี่ย เป็นดวงอาทิตย์ไง ใช่ป่ะ แล้วลูกกลมๆคือดวงจันทร์ เออ เข้าใจทำเนอะ อันนี้เข้าใจทำกู๊ดไอเดียว่ะเท่ากับทำในเฉพาะประเทศอเมริกาด้วยนะ ดังกินในเฉพาะอเมริกาเท่านั้นที่จะได้กินอันนี้
ลงท้องไปแล้วค่ะซื้อของที่ระลึก
ในทุกๆการเดินทางที่ได้ผ่านไป ทางที่เดินมาไกลฉันรู้ใจเธอดี
เจอกันครั้งต่อไปกับสุริยุปราคาเต็มดวง ในวันที่ 12 สิงหา 2026 ที่ประเทศกรีนแลนด์ ไอซ์แลนด์ สเปน รัสเซีย และบางส่วนของโปรตุเกส แล้วเจอกัน
อยู่ตรงนี้